สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะ แอนแอนค่ะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะ แอนพามาดู Next Gen Wildtrak ค่ะ ราคาตัวรถที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรุ่นเกียร์ หก สปีด คันนี้หล่อมากๆเลยค่ะ สีดำนะคะ แต่งออกมาสวยและดูดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ มาเริ่มจากกระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าค่ะเป็น Ford นะคะ เป็นกระจังหน้า วี หก เลยนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สาม จุดด้วยนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ กันชนด้านหน้านะคะ เป็น สองสี two-tone ค่ะ สีเทานะคะ สลับกันกับสี ดำเงานะคะ อันนี้ทำสีเพิ่มเติม นะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงนะคะ ทั้งสองห่วงนะคะ เป็นสีดำค่ะ และมีแผ่นกันกระแทกด้วย สีดำด้านค่ะ ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกอ่าคลิปด้านข้างเป็นสี ดำดำด้านนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วมีคลิปข้างเพิ่มเติมนะคะ สวย ออกแบบมาได้สวยมากๆนะคะ เป็นดีไซน์ของเขานะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าตัวซี่นะคะ แต่งเสริมหล่อนะคะ ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านค่ะ ฝากระโปรงค่ะ เป็นสกู๊ปนะคะ ใส่สกู๊ปด้วย เป็นทรงฟิตนะคะ สันจมูกเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาเป็นรูปแรดค่ะ คันนี้นะคะ ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ และใส่ซุ้มล้อนะคะ เป็นแบบฟันเฟืองสีดำด้านค่ะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ ของโอโตนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะ ลายแม็ก แก้มข้างค่ะ คลิปด้านข้างเป็นสีเทา นะคะ แล้วก็ กระจกข้างเป็นสีเทาเหมือนกัน ครอบเบ้ามือนะคะ กันสาดนะคะ ใส่เพิ่มเติมให้ไม่ได้มีมาจากโรงงาน ส่วนราวหลังคามีมาจากโรงงานนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลเลยทีเดียว เปลี่ยนมาได้ข้างใหม่ค่ะ เป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ roll bar เปลี่ยนใหม่ค่ะ roll bar เปลี่ยนใหม่เป็นของ ที ที วาย Off Road นะคะ และใส่ตะแกรงนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ ค่ะ ใส่ของใส่สัมภาระได้นะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ เสริมหล่อด้วยครอบไฟท้ายค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ ครอบฝาท้ายค่ะ Ford เป็นสีดำนะคะ สวยมากๆ และโลโก้ของเขานะคะ มี กล้องถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีมากับฝาท้ายด้วย กันชนท้ายค่ะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์ค่ะ มีหัวโอเมก้าทั้งสองข้างเลยนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ จะมี พับกระจกไฟฟ้าและปรับกระจกไฟฟ้า มาดูภายในกันค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินได้ด้วยสีส้มสีส้มค่ะ แล้วก็ปรับ เบาะไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ แผงแอร์ค่ะ สวยงามมากๆ คลิปด้านข้างเป็นสีดำ เงานะคะ แล้วก็ระบบไฟค่ะ สามารถปรับได้นะคะ หมุน หมุน หมุนปรับไฟได้ด้วยนะคะ แล้วก็มี ปรับ ไฟนะคะ หน้าจอได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับไฟสูงต่ำได้ มี push start ค่ะ หน้าจอคนขับอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้า เชื่อมต่อ Apple อ่าสามารถสายและรับสายที่พวงมาลัยได้ด้วยล่ะค่ะ แล้วก็มี Cruise Control ด้วยนะคะ สามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทาง แล้วก็หน้าจออยู่ที่หน้าจอตรงกลางอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแป้นชาร์จมือถือด้วยนะคะ แล้วก็มีเกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดค่ะ มีระบบลมด้วยนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ มีปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ สนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่าน แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ